คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนไทยแทบทุกบ้านต้องมี Honda Wave 110i นี่คือเหตุผลที่คุณอาจอยากมีไว้สักคัน Honda Wave 110i รุ่นปี 2025 เป็นรถจักรยานยนต์ออโตเมติกสไตล์ครอบครัวที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานด้วยดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัย พร้อมระบบหัวฉีด PGM-5 ที่ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 55-60 กิโลเมตร ลิตร ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะ สิ่งที่โดดเด่นในรุ่น 2025 นี้คือ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ดีไซน์ใหม่ ทันสมัย เส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดทรงสปอร์ต เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ประหยัดน้ำมันเยี่ยม เทคโนโลยีหัวฉีดประหยัดน้ำมัน PGM-5 เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ทนทานใช้งานง่าย เครื่องยนต์ 110 cc ที่ได้รับการพิสูจน์มานาน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เหมาะสำหรับทุกวัย ใช้ได้ทั้งนักเรียนพ่อค้าแม่ค้าและครอบครัว เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการทั่วประเทศ Honda Wave 110i ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ๆ เช่นสวิตช์ไฟหน้าติดอัตโนมัติ ระบบเบรกคอมบิ CBS ในบางรุ่นและสีใหม่ที่สดใสเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งประหยัดคงทน และใช้งานง่าย ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่เลือก Honda Wave 110i ตัวเลือกอันดับหนึ่งของคนไทย แวะโชว์รูม Honda ใกล้บ้านวันนี้แล้วทดลองขับ Honda Wave 110i ด้วยตัวคุณเอง หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณชอบสีไหนที่สุด